It's funny how it all played out. Broken dreams seldom get realized. For me, you were a part of life that escaped and left me
สวัสดีค่ะ beejapanbb ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปร้านอาหารอิเกียกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวที่นี่กันก่อนนะคะ เดี๋ยวดูเมนูว่ามีอะไรบ้าง เออเซตเด็กก็น่ากินเนาะ หนูเอาเซตเด็กอันไหนก็ได้ลูก นี่มันผัดกะเพรานี่นา
เมนูที่นี่เขาก็มีให้เลือกเยอะนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดีค่ะ เดี๋ยวเข้าไปต่อคิวซื้ออาหารกันค่ะ คือที่นี่ค่ะเพิ่งเคยมากินเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เดี๋ยวทำตามๆเขาไป อาหารบางส่วนเขาก็จัดใส่จานให้เราสามารถหยิบได้เลยนะคะ แต่ก็มีบางอย่างที่เราจะต้องไปสั่งที่เคาน์เตอร์ค่ะ แล้วเขาก็จะทำให้ เด็กๆเขาก็ไม่รู้จะสั่งอะไรนะคะ ก็เลยสั่งแกงกะหรี่ค่ะ ซึ่งก็เป็นแกงกะหรี่ญี่ปุ่นทั่วไปเลยนะคะ
นี่ก็เอาใส่จานมา อ่าอ่า
ได้ครบเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเอาไปจ่ายเงินค่ะ ตอนนี้เรโอเขาก็ไปหาที่นั่งรอแล้วค่ะ มีน้ำแบบเติมไม่อั้นนะคะ แก้วละ สามสิบ บาทค่ะ แล้วก็สำหรับเด็ก สิบห้า บาท ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำผลไม้นะคะ มีน้ำอัดลมคือเป๊ปซี่ซีโร่ค่ะ
It is so. I'm lucky it is so. I'm glad that it is so.
แกงกะหรี่เด็กของนินะค่ะ
สกานะเหรอ นักเก็ตสกานะเหรอลูกไอ้ปลาเหรอลูกนักเก็ตปลาเหรอ
อันนี้ก็คือมีทบอลของบีเองค่ะ คือรสชาติเขาอาจจะแบบไม่ถูกปากคนไทยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบจืดๆหน่อยอะค่ะ แล้วมันก็มีแยมมาให้ด้วยนะคะ แต่ทีนี้ก็งงว่า เอ๊ะ เขาเอาไว้กินกับอะไรอะ มันต้องจิ้มแยมเหรอ มันเป็นรสเปรี้ยวๆหวานๆนะ รีคุเขาขอกินแค่ขนมปังสองชิ้นกับโปเตโต้ค่ะ ส่วนชิ้นนี้ค่ะ อร่อยมากค่ะ อันนี้ให้ผ่านเลยนะคะ
え、美味しかった。俺隠れてる。でも、でもがいるから。リラも隠れてるよ。ああ、リラ。
กินกันเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเตรียมเก็บจานค่ะ
ねえねえ、それね、こうやるときにね、こうやってやったよ。こうやって。
แล้วเราก็ต้องไปเอาผ้าเช็ดโต๊ะที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ มาเช็ดโต๊ะเองด้วยนะคะ
Glad that it is so. I'm lucky it is so.
ご利用ありがとうございました。ゴミや食べ残しは左手のゴミ箱に入れていただき、食器はトレーに、ゴミや食べ残しは左手のゴミ箱に入れていただき、食器はこの後も好きや並べてのお買い物をお楽しみください。
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จ้าเน
The journey is not ours to control. The journey is not ours to control.